ตัดสินใจซื้อให้น้องพูโตกินครับเขากินหมดเลยครับทั้งชามสุขภาพดีขึ้นร่าเริงขึ้นหนักขึ้นจ้ำม่ำขึ้นครับสวัสดีครับผมไทเกอร์นะครับส่วนนี่น้องพูโตนะครับแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์นะครับอายุประมาณ3ปีครับตอนนั้นไปเรียนที่เชียงรายแล้วก็ได้เจอเขาจากพี่ที่รู้จักกันครับพูโตเนี่ยจะชอบอ้อนตอนเช้าครับร้องแล้วก็จากนั้นก็จะหายไปทั้งวันเลยครับไปนอนตามที่ต่างๆไปแอบอะไรพวกนี้ครับ ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องพูโตเนี่ยกินน้อยครับน้ำหนักเนี่ยจะน้อยกว่าเพื่อนที่เป็นพันธุ์เดียวกันนะครับนิสัยที่ขี้เกียจแล้วก็ชอบนอนก็เลยเป็นที่มาของการกินอาหารน้อยของเขาครับขนเขาเนี่ยจะไม่ค่อยนุ่มเลยครับเท่ากับตอนที่รับมาแรกๆครับ พาไปหาสัตวแพทย์นะครับแล้วสัตวแพทย์เนี่ยเขาแนะนำให้กินอาหารเม็ดผสมกับอาหารเปียกครับทีนี้ผมก็ทำตามที่เขาบอกแต่ว่าน้องเนี่ยเลือกกินแต่อาหารเปียกเท่านั้นแล้วก็เหลืออาหารเม็ดไว้ทำให้น้องเนี่ยได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเหมือนเดิมครับก็เลยเป็นกังวลอยู่ครับ ผมรู้จัก Mew Me ผ่านเพื่อนที่รู้จักกันครับที่เลี้ยงพันธุ์เดียวกันแล้วมีนิสัยคล้ายๆกันคือแมวของเขาเนี่ยก็เบื่ออาหารเหมือนกันครับแบบขี้เกียจชอบนอนอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยกินอาหารแล้วเขาก็เลยแนะนำตัวนี้ผมมาผมก็ลองดูส่วนผสมแล้วก็น่าจะโอเคก็เลยลองให้เขาทานดูครับ ผมเนี่ยลองนำอาหารเนี่ยไปใส่ผสมกับอาหารเปียกให้น้องเขากินก่อนนะครับตอนแรกปรากฏว่าเขากินหมดเลยครับทั้งชามจากที่เขาจะกินแต่อาหารเปียกแล้วก็เหลืออาหารเม็ดไว้ตั้งแต่เจอ Mew Me มาเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าขนของน้องเนี่ยนุ่มลื่นขึ้นนะครับและอีกอย่างที่สังเกตได้คือเวลาอุ้มน้องเนี่ยครับผมรู้สึกได้เลยว่าน้องเนี่ยหนักขึ้นจ้ำม่ำขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นอีกด้วยครับปัญหาเรื่องการเลือกกินของน้องเนี่ยก็หมดไปจากที่เคยกินอาหารเปียกเนี่ยก็กินอาหารเม็ดมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาผสมกันครับน้องเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้นร่าเริงขึ้นพอเราเห็นน้องได้เจออาหารที่ชอบที่ใช่สำหรับน้องเนี่ยเรากับครอบครัวก็ happy มากขึ้นครับอีกอย่าง Mew Me เนี่ยไม่มีส่วนผสมของไก่และ by-product ที่สำคัญเลยนะครับการที่ให้น้องแมวกินเค็มจะส่งผลต่อไตน้องในระยะยาวนะครับ Mew Me เป็นสูตร low sodium ด้วยผมเลยตัดสินใจซื้อให้น้องพูโตกินครับ สำหรับคนที่สนใจหรือว่ามีปัญหาน้องแมวทานยากเลือกกินอาหารนะครับก็เลยอยากให้ลอง Mew Me นะครับ ตัวนี้นะครับก็อยากให้ลองเปิดใจมาลอง Mew Me ดูนะครับเพราะว่าน้องพูโตเนี่ยลองกินแล้วได้ผลดีก็เลยอยากให้ทุกคนเปิดใจลอง Mew Me กันครับ